ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ เราจะมาหาของอร่อยของถูกกินกัน วันนี้พามาอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่โกดำครับข้างธนาคารไทยพาณิชย์สาขานครสวรรค์ครับเขามีโปรโมชั่นช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองในช่วงโควิดด้วย ราคาถูกประหยัดให้เยอะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามไปดูครับอ่านะครับลูกค้า คุณนายผู้ว่าอยู่กับโกดำนะครับนี่โกดำอ่าเดี๋ยวแหมแสงไม่ค่อยดีนี่ครับเดี๋ยวหันหันนิดนึงหันนิดนึงอ่านี่ครับ
ครับผม
โกดำนะครับ ซึ่งจำหน่ายข้าวมันไก่นะครับห่อกลับบ้านในราคา 15 บาท เพราะว่าช่วยโควิดใช่ไหมฮะ
ใช่ช่วงโควิดอยู่ครับ
อ่าขายมานานหรือยังครับ
แล้วก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาปีหนึ่งเก้าอะครับสองปีกว่าแล้วครับ
โอ้ โอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งเก้าเลยก็
ที่มีโควิดมาครับ โควิดเข้ามาปุ๊บ
อ๋อสองพันสิบเก้าใช่ไหม
ครับ
แต่ราคากลับบ้านสิบห้าบาท
ครับ
แต่เปิดร้านข้าวมันไก่เนี่ยมากี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบสี่ปีครับ
ยี่สิบสี่ปีแล้วก็คือเป็นเจ้าเก่าแก่ของนครสวรรค์เลย
ครับ
นะครับ คือขายแล้วเป็นเอาวิชาการทำข้าวมันไก่มาจากไหน
คือจริงๆอ่ะเป็นเด็กอยู่ร้านข้าวมันไก่ก่อนร้านข้าวมันไก่สมัยก่อนนะจะมีบ่อนไก่ร้านดัง
อ๋อ
ๆ อยู่
อ่า
แล้วไปเด็กอยู่ข้างบ้าน ก็ครูพักรักจำเอา
อ่า ที่นครสวรรค์นี่ใช่ไหม
ครับผมที่บ่อนไก่เลยที่บ่อนไก่
อ๋อ อ๋อบ่อนไก่นครสวรรค์นะครับ
ครับผม
ก็ใครที่เอ่อเดินทางมาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แวะมาชิมได้นะครับ ซื้อกลับบ้านห่อละ 15 บาทเท่านั้นในช่วงโควิดนะครับ ช่วยคนไทยกันเองนะครับ อยู่ข้างๆธนาคารไทยพาณิชย์เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับ
ข้าวมันไก่โกดำอ่าโอเค
เข้า Google ได้เลยโกดำข้าวมันไก่ถึงแน่นอนเข้า Google ได้เลยครับ
อ่าครับผมโอเคบ๊ายบายลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายครับผมครับ
ครับ เดี๋ยวครับคุณลูกค้า
ร้อยร้อยไปยัง
เอาเร็วเร็วเร็วมีคนตอบคิวอยู่
เอาภาพดูร้อยอยู่ไหนอ่ะ มาลาดตามคนอื่น
เปิดขายตั้งแต่ตีสี่นี่ครับ มีทั้งไก่ต้ม มีทั้งไก่ทอดนะครับ ใครจะมาจังหวัดนครสวรรค์ก็อย่าพลาดนะครับ ร้านนี้โกดำนี่เด็ดจริง โอเค ขอเวลาไปขอตัวไปกินข้าวมันไก่ก่อนนะครับสวัสดีครับว้าวอื้อหือสุดยอด。